ดูดูข้าวสวยดูข้าวสวยทำนะคะทุกคน ดูข้าวสวยทำดู ดู ร้องอยากออก อยากออกแดด อ่ะไปไปไปออกไปไป ไหนเราสวยลองออกสิออกไงลูก ออกไงเห็นแอบออกอยู่เรื่อยเลย ฮะ หนีออกจากบ้านอยู่เรื่อยเลย ออกยังไง อืม บางทีเขาดันประตูเองได้แล้วก็ออกไป อ่ะสวยทำไง ดูสิจะลองดูสิว่าเขาทำยังไง ออกยังไง ออกแบบไหน แม่เดินอยู่ข้างนอกร้องเรียกอยู่นั่นน่ะ จะออกไหม ออกไหมลูก เจ้าเตี้ยเขาออกเขาออกให้ดูแล้ว <laughs> เวลาเรายืนเฝ้าก็ไม่ออก <laughs> มากันเต็มเลยอ่ะ ฮะ ชา เตี้ย โอ้ย กลัวแม่ไม่รัก ชากลัวแม่ไม่รัก รัก รักชาลูก รักชา รัก รักมาก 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 ออกไหม ออกไหมคะ <laughs> มารอลุ้น <laughs> ลุ้นกัน แล้วก็สวยจะออกยังไง เขามีวิธีออกของเขายังไง ข้างในบ้านก็ลุ้น เตี้ยทำให้ดูหลายรอบละ <laughs> จะเตี้ย ออกไหม ดูได้ ดูว่าทำ เตี้ยมาให้ ออกให้ดูหลายรอบแล้วเตี้ย ให้ดูความเก่งของเขา ประตูถ้าปิดไม่สนิทอ่ะเขาผลักออกเองได้เลย แล้วก็มานอนเล่นอยู่ข้างนอกนี่แหละ ก็ไม่มีใครสนใจเขานะ เห็นไหมเห็นไหมคะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ความฉลาดของเขาเห็นไหม นี่เห็นไหมคะ เห็นไหม นี่ที่ให้ดูก็คือให้ดูความฉลาดของเขาเนี่ยค่ะ เขาเก่งมาก เขาสวยอะ เก่งมากๆ ฉลาดมากๆ โอ้ยได้เจอแดดอ่อนๆ ดีใจได้ออกแดด ได้เจอแดด เจอแดดอ่อนๆ ทำไงต่อไปไหนต่อ จะไปไหนลูก สวยจะไปไหน สวยจะเดินไปไหนคะ จะไปหลังบ้านอีกแล้วเหรอ ชอบไปจังเลยหลังบ้านน่ะ หืม ชอบไปหลังบ้านจังเลยหลังบ้านนู่นน่ะ มีต้นมะละกอด้วย ชอบไปหลังบ้าน เก่งนะเขาอะ เก่ง ฉลาด ดูดูดูนอนเขี่ยกลิ้งด้วยนะคะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม กลิ้งแดดโอ้ยอยากได้แดด งั้นหนูเล่นอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวแม่เข้าไปป้อนข้าววิเศษก่อน เนี่ยแม่อุ้มวิเศษอยู่เนี่ย เอาไหม ป้อนข้าววิเศษก่อน เห็นไหมคะ นอนเล่นอยู่ตรงนี้นะ เนี่ยเล่นกับเนี่ยเล่นกับเจ้าเตี้ยเนี่ยเจ้าเตี้ยก็อยู่แถวนี้แหละ หมาเขาไม่มาสนใจนะคะ สำหรับข้าวสวยนะ ข้าวสวยข้าวใหม่ วิเศษเนี่ยหมาไม่มาสนใจแต่ถ้าเป็นตัวอื่นหลุดมานี่หมาวิ่งนะวิ่งไล่ไล่แต่ไม่กัดนะ ไล่เหมือนกับไล่คือคือหมาเขาเขาเห็นแมวที่กลิ่นใหม่ๆอ่ะเนาะเขาก็วิ่งไล่วันนั้นเขาปั้นหลุดวิ่งไล่เขาปั้นเขาปั้นวิ่งเขาเหมือนเขาก็กลัวไงกลัวหมาไงดูดูเขาสวยดูเขาสวยทำนะคะทุกคน ดูเขาสวยทำดูดู ดูเขามีความสุขนะเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ เนี่ย เนี่ยเขากลิ้งมีความสุขนะคะเห็นไหม เห็นไหมคะ เนี่ยทุกคนไม่เคยเห็นภาพแบบนี้แม่แกงเห็นอยู่บ่อยๆนะคะ เนี่ย ไม่เคยเห็นภาพนี้คือเขาเขามีความสุขกับการที่ได้ออกมาแดดแล้วก็ได้กลิ้งกับพื้นกับพื้นข้างนอกเหมือนแบบได้ปล่อยอิสระประมาณนี้ค่ะ อืม หลู หลูอย่าเพิ่งกวนลูกหลูอย่าเพิ่งกวน หลูอย่าเพิ่งกวนหลูไปที่อื่นไป ไม่ต้องกวนลูกให้ข้าวสวยเขาเล่นข้าวสวยก็ไม่กลัวด้วยเขาชิน แต่ข้าวใหม่ยังมีกลัวอยู่แต่ข้าวสวยเขาชิน เขาเก่งมากเลย ให้ดูกันยาวๆเลยนะคะว่าข้าวสวยเนี่ยเขาออกมาข้างนอกแล้วเขาเป็นยังไง เขาทำท่าทางยังไง เขาชอบมาก อืม เตย อืมเก่งจังเลยลูก เก่งมากเลยพี่กี้ พี่กี้ก็ไม่สนใจเห็นไหม ทุกคนมาก็ไม่สนใจ ไปกันหมด เล่นกันอยู่ที่อื่นไม่สนใจข้าวสวย บางทีข้าวสวยมาอยู่ตรงเนี้ยแม่ไม่เห็นบางทีประตูเปิดปิดไม่สนิทเนาะแต่ว่าเขาดันออกมาได้ไง ก็นอนกิ้งเล่นอยู่ตรงเนี้ยนั่งเล่นของเขาอยู่ตรงนั้น ก็ไม่มีใครสนใจพวกหมาทั้งหลายเขาก็ไปอยู่ที่อื่นกัน พี่กี้ เตย เตี้ย <laughs> เตี้ยนี่เขารักเขาไหมเขาสวยอยู่แล้วเตี้ย ชา อาจจะไปไหนต่อไปไหนต่อ หืมวิเศษอยู่นี่ แม่อุ้มวิเศษไว้อยู่นี่ อ่ะไป ไปจะไปไหนต่อไปไหนต่อ หืมจะนอนเล่นอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เล่นตรงนี้ไหมลูก เล่นอยู่ตรงนี้ไหม โอ้ยข้างในก็ลุ้นกันใหญ่เลยเหรอลูกฮะ ลุ้นกันใหญ่เลย มีใครบ้าง มีกะหล่ำ ใบตอง กล้วยหอม ต้นกล้า อยู่ตรงนั้น สวยอยู่นี่นะแม่เข้าบ้านแล้วนะแม่ไปป้อนข้าววิเศษก่อนนะ สวยอยู่กับอ่าปีโป้มาแล้วปีโป้มาแล้ว โป้มาแล้ว โป้ไปไหน <laughs> เดินแข่งกับปีโป้ไป ไอ้สวยไปดูเขาดูเขากิ้งดูเขากิ้ง เดินแข่งกับปีโป้ไป เดี๋ยวโป้ล้มทับเป็นเรื่องเลย <laughs> เขากิ้งอ่ะ เขากิ้ง เอาหน้าถูไถพื้น เสือจ๋า อ่ะบุญบุญนะคะ บุญบุญนะ บุญบุญปีน บุญจ๋า ไปโน่นนะไปโน่นนะ ไปบุญ ปีน ที่ประจำเขาก็คือนั่นน่ะ ขอประตูนั่นแหละที่ประจำเขานั่นน่ะ แล้วก็เกาะแล้วก็เรียกแม่ อ่ะสวยจะไปไหน สวยจะไปทางไหน สวยเอ้ย มาทางนี้มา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  มา โป้มาแล้วโป้มาแล้ว โป้มาแล้วโป้ไม่เข้าลูกไม่เข้าไม่เข้าครับ ไม่เข้าครับลูกไม่เข้าครับ เตี้ยเขาห่วงลูกถ้าโป้เข้าไปเตี้ยเขาห่วงนะไปไปไปโป้ไปโป้ไปโป้ไป โป้ไปโป้ไปอึ๊บ <laughs> อ่ะโป้ไปโป้ไป โป้ไปโป้ไป โป้ครับ โป้ครับเอ้า เอ้า เดี๋ยวล้มทับข้าวสวยนะ โป้ห้ามทับข้าวสวยนะลูก โอ้ โอ้ยนี่ก็จะกอดแต่แม่ ไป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  ไปลูกไป สวยไม่ไปสวยไม่ไปไปเข้าบ้านแล้วไปเดี๋ยวแม่ไปทำข้าวให้กับวิเศษก่อน ไปเข้าบ้านนะลูก ไปเข้าบ้าน เข้าบ้านเร็วๆ เข้าบ้าน ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน ค่อยๆตั้งค่อยๆตั้ง อืม ไปเข้าบ้านนะลูก ไปเดินเข้าบ้านเดินเข้าบ้านไป ไป เดินเข้าบ้านนะ เดินเข้าบ้านนะลูก ครับครับบุญส่งครับลูกแม่รักหนูครับ รักบุญส่งครับลูก เข้าบ้านแล้วนะคะ